ไปก็ให้พากันตั้งใจ โอกาสที่จะได้อยู่ด้วย มีน้อยเหลือเกิน ส่วนมากมีแต่กิจธุระ ผู้อยู่เบื้องหลัง ก็ตั้งอยู่ในอัปปมาทธรรม คือความไม่ประมาท ก็เมื่อมันเมื่อไม่ประมาทแล้ว มันก็เจริญด้วยบุญด้วยกุศล ยิ่งยิ่งขึ้นไป ถึงจะไม่มีครูอาจารย์ ควบคุมอยู่ก็ตาม ก็ไม่จำเป็นนะ เพราะทุกคนก็บรรลุนิติภาวะและเป็นผู้ใหญ่แล้ว ก็รู้ตัวดีอยู่แล้ว รู้ว่าชีวิตนี้มันเป็นทุกข์ ที่เรามาบำเพ็ญจิตตภาวนา อยู่นี่ก็เพื่อ ฝึกจิตตรงนี้ให้มันเข้มแข็ง ให้มันหลุดมันพ้นไปจากขันธ์ห้าอันนี้ แต่ไหนแต่ไรมาจิตนี่มันไม่เข้มแข็ง มีแต่ยึดขันธ์ห้านี่ว่าเป็นตัวเป็นตนอยู่อย่างนั้น เนื่องจากว่า จิตใจนั้นอ่อนแอไม่มีกำลัง เพราะบุญน้อย เมื่อบุญน้อยวาสนาน้อยแล้วสติปัญญามันก็น้อย เพราะนี่จิตใจนี่ ถ้าไม่มีบุญกุศลเป็นกำลังแล้ว มันก็อ่อนแอ ไม่แข็งแรง เหมือนอย่างคนที่ไม่มี ไม่รับประทานอาหารนะ ไม่มีอาหารหล่อเลี้ยงร่างกายอันนี้ ร่างกายนี่ก็อ่อนอ่อนเพลียลงไป อย่างนั้นจิตใจก็เหมือนกันอย่างนั้นเนี่ย ไม่มีกุศลธรรมเป็นอาหารหล่อเลี้ยง มันก็ย่อมซูบผอมลง เหี่ยวแห้งลงไป ไม่เบิกบาน ไม่ร่าเริงบันเทิง เพราะฉะนั้นมนุษย์เรานะ่ะมันจึงได้หา เครื่องดนตรีต่างๆมา เล่นกันนะ ก็เพื่อที่จะ พยุงจิตใจนี้ให้เข้มแข็งไม่อ่อนแอ ไปตามความทุกข์ความร้อนต่างๆเมื่อใจเพลิน ไปตามมหรสพคบเงินต่างๆแล้ว มันก็ลืมทุกข์ไปพักหนึ่ง มนุษย์ส่วนมากนะมองเห็นตั้งแต่ มหรสพคบเงินร้องรำทำเพลงนั่นแหละ เป็นเครื่อง บรรเทาทุกข์ทางจิตใจ เหตุดังนั้น โรงหนังโรงละครนะจึงว่าเหมือนกับวิมานของเทวดา ถ้าคนไม่ สนับสนุนมากมายอย่างนั้น เขาก็สร้างใหญ่โตโอโถงนั่นไม่ได้เลย นี่แสดงว่า เงินรายได้มีทุกวันทุกวันสะสมไว้ เหตุฉะนั้นจึงได้สร้างโรงภาพยนตร์นั้นขึ้น ใหญ่โตมโหฬาร วันนี้วัดวาอาราม สร้าง ศาลาการประเรียนไว้ใหญ่โตมโหฬาร ไม่ค่อยจะมีคนไปนั่งเลย วัดที่โรงมหรสพนะ เกือบทุกวันเลยไปนั่งกัน ลองสังเกตดู นั่นแหละมนุษย์เราบุญน้อย บุญน้อยวาสนาน้อย จึงได้อาศัยอารมณ์ ของโลกนี้ อุ้มจิตใจไว้พอได้หายใจคล่องหน่อยหนึ่ง ถ้าหากว่าไม่มีเครื่องประโลมโลกอันนี้ เป็นเครื่องอยู่แล้วมนุษย์แย่เลยกลุ้มใจตาย มันเป็นงั้น สำหรับผู้ที่สนใจในธรรมะ เป็นผู้เจริญสมาธิภาวนา ละอารมณ์ต่างๆที่เป็นอุปสรรคแก่ความสงบ เสียได้ใจรวมลงเป็นหนึ่งลงไปได้ มันมีความสุข ยิ่งกว่าเขาเพลิดเพลินในมหรสพของงาน มากมายเทียบกันไม่ได้เลย เพราะอะไรนะ ก็เพราะว่า บุคคลผู้ที่ฝึกจิตของตนให้ตั้งมั่นต่อกุศลธรรม อยู่แล้วอย่างนี้นะ ย่อมมีความสุขสม่ำเสมอทั้งกลางวันกลางคืน ยืนเดินนั่งนอนก็ไม่ทุกข์ไม่ร้อน เหมือนอย่างคนรับประทานอาหารอิ่มหนำสำราญแล้วก็สบายกาย ก็อย่างนั้นแหละ แต่ว่าอาหารนั่นนะมันอยู่ได้เพียงแค่ หกชั่วโมงก็หิวแล้วบาง ผู้ครองเรือนนะ เนี่ยผู้นักบวชก็ ยี่สิบสี่ชั่วโมงถ้าไม่ได้ รับประทานแล้วก็ไม่ไหวอ่ะอืม ก็คิดดูร่างกายยังต้องอาศัยอาหารหล่อเลี้ยงไว้ แล้วจิตใจล่ะ ถ้าไม่มีของ สิ่งที่ดีงามเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงแล้ว มันก็ย่อมเหี่ยวแห้ง ย่อมมัวหมอง เพราะจิตนี้เมื่อมัน ไม่รื่นเริงในบุญในคุณแล้ว มันก็ย่อมรื่นเริงไปในบาปอกุศล หรือว่าอารมณ์ที่ให้เกิดความรักความชัง ต่างๆนานา นี่แสดงว่าจิตใจไม่ตั้งมั่นอยู่ในบุญในคุณ มันจึงได้หมุนไปตามกระแสของโลกอย่างนั้น ผู้มาสนใจในธรรมะปฏิบัติธรรม ยึดเอาคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นอารมณ์ ยึดเอาบุญเอากุศลความดีที่ตนทำเป็นอารมณ์ ของจิตใจ อยู่เรื่อยไปอย่างนี้ จนว่าใจนี่มัน จนว่าบุญคุณอันนั้นซึมซาบเข้าสู่จิตใจ ใจก็เย็นสบายแบบนี้นะ เพราะว่าบุญคุณนี่เมื่อซึมซาบเข้าสู่จิตใจแล้ว ไอ้กิเลสมันก็ถอนออกไป มันจะอยู่ปนเปกับบุญกับคุณไม่ได้ เมื่อบุญคุณซึมซาบเข้าสู่จิตใจแล้ว ใจก็ย่อมเบิกบานผ่องแผ้ว ก็มีความสุขสงบอยู่ทั้งกลางวันกลางคืน ดังนั้นนะ การที่บุคคลมา ฝึกฝนให้คุณธรรมบังเกิดขึ้นในจิตใจแล้ว จึงชื่อว่าผู้นั้นจึงไม่สนใจที่จะไป หาความสุขสนุกสนานกับมหรสพคบงัน ต่างๆเหล่านั้น เพราะอันนั้นเป็นเพียงความสุขชั่วคราว ประเดี๋ยวประดาวก็หายไป เมื่อเขายุติการเล่นลงไปแล้ว ไอ้ความสนุกสนานเหล่านั้นก็หายไป อืม ก็อย่างนี้เราก็รู้กันอยู่แล้วนี่ มันก็รื่นเริงบันเทิงแต่เวลาเขาเล่นให้ดูอยู่เท่านั้นเนี่ย ครั้นเวลาเขายุติลงแล้ว มันของของเก่านั่นเนี่ย เคยเสียใจคับแค้นใจเคย เดือดร้อนใจ ด้วยเรื่องอะไรต่ออะไรมามันก็กลับกุ้มขึ้นมาของเก่า มันก็เป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นจึงว่า ไอ้ อารมณ์ของโลกนั้นไม่สามารถจะ บรรเทาความทุกข์ได้ให้สม่ำเสมอไปได้ อารมณ์ในทางศีลทางธรรมทางบุญกุศล อันนี้นะสามารถชโลมจิตใจของบุคคล ให้สบายอยู่เรื่อยไป แต่ผู้นั้นต้องไม่ประมาทนะมันจึงได้ เป็นผู้มีสติสัมปชัญญะ สำรวมจิต อยู่เสมอเสมอ รักษาจิตอยู่เสมอหมายความว่างั้นเนี่ย จะยืนเดินนั่งนอนกินดื่มพูดจา ทำการงานอะไรก็ไม่ลืมจิตดวงนี้ มีสติเข้าไปควบคุมไปประคองไปกวดกลา ดูความรู้สึกอันนี้ ว่ามันไปเกาะไปข้องกับอะไร มันยินดียินร้ายกับสิ่งใด เออต้องต้องไปกรวดดู หรือมันตั้งเป็นปกติอยู่ ไม่ยินดียินร้ายกับอะไร ก็ให้รู้ เมื่อรู้ว่าจิตนี้เป็นปกติ ไม่ยินดียินร้ายกับสิ่งใดๆในโลกนี้อย่างนี้ ก็ประคองความรู้สึกอันนั้นไว้ ด้วยสติสัมปชัญญะ เรียกว่าประคองไว้ไม่ไม่ให้ให้ให้มันเป็นปกติ อยู่อย่างนั้นเรื่อยไป ถึงเมื่อเวลามีเหตุอะไร มาถึงเข้า มันก็กำหนดพิจารณาเรื่องนั้นได้ ทันทีเลย ไม่ซักช้า เพราะว่าจิตที่เป็นสมาธิอยู่แล้วนั่นนะ มันเป็นบ่อเกิดแห่งปัญญาอยู่ตลอดเวลา เขาเคยอุปมาให้ฟังอยู่ เหมือนอย่าง ไฟฟ้าอย่างนี้แหละ มันก็ไปจ่ออยู่ที่สวิตช์นั่นนะไฟนะ สวิตช์นั้นสำหรับกันไฟไว้ไม่ให้มัน วิ่งเข้าไปในหลอดก่อนเพราะไม่ต้องการ อย่างนี้กลางวันอย่างนี้นะมันมีแสงดวงอาทิตย์ เป็นแสงสว่างแล้วกดสกัด กระแสไฟนั้นไว้ก่อน การที่ มีสวิตช์สำหรับสกัดกระแสไฟไว้ นั่นได้แก่การทำจิตให้เป็นสมาธิ ไม่ไม่ ไม่ยอมรับรู้อะไรก่อนตอนนั้นนะ รู้แต่จิตดวงเดียว รู้แต่ตัวของตัวเองมาเขาว่างั้นเนี่ย รู้แต่จิตดวงเดียวเท่านั้นจิตรู้จิต รู้ว่าจิตเป็นปกติ จิตไม่ได้หลายดวงนะ รู้ว่าจิตดวงเดียว เหมือนสวิตช์ไฟในแต่ละดวงแต่ละหลอดไฟก็มีสวิตช์ตัวหนึ่ง อย่างนี้แหละ ทีนี้ เมื่อเวลาต้องการแสงสว่างมากดสวิตช์ ไฟนั้นไฟฟ้ามันก็วิ่งเข้าไปในหลอด ก็ส่องแสงสว่างออกมา อันนี้ก็เช่นเดียวกันนั่นแหละ เมื่อเวลาเรา มีสติประคับประคองจิตให้เป็นปกติอยู่ เสมอไปแล้ววันนี้ เวลามีเหตุอะไรมีเรื่องอะไรมาถึงเข้า มันก็กำหนดพิจารณาเหตุนั้นเรื่องนั้นได้ โดยแจ่มแจ้งทันทีเลย นั่นเรียกว่าไม่หลง จิตไม่หลงอารมณ์ ไม่หลงยินดียินร้ายไปตามอารมณ์ต่างๆนั้น เพราะว่าสติคอยจดจ้องอยู่เสมอ นั่นนะคอยจดจ้องที่จิตอยู่เสมอ ปัญญาก็เกิดจากสตินั่นแหละ เมื่อ สติระลึกถึงเรื่องนั้นได้ ปัญญามันก็วินิจฉัยเรื่องนั้นได้ วินิจฉัยเรื่องนั้นได้โดยแจ่มแจ้ง อย่างนี้นะ เพราะฉะนั้น พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่านัตถิปัญญาสมาอาภา แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี อย่างนั้น แสงดวงพระอาทิตย์ดวงพระจันทร์ ไม่สามารถจะส่องดูร่างกาย ภายในซึ่งมีหนังหุ้มอยู่โดยรอบนี้ได้เลย มันก็ส่องมาแต่ผิวนอกนี่เท่านั้นเองแสงพระอาทิตย์แสงพระจันทร์ ต่างๆ แต่แสงแห่งปัญญาแล้ว ก็มันเกิดกับจิตนี่จิตอยู่อยู่ภายในกายนี่ เพราะฉะนั้นเมื่อปัญญามันเกิดแล้วมันก็ส่งแสง กระจายทั่วร่างกาย มันก็มองเห็นร่างกายนี่ชัดตามเป็นจริง มองเห็นอารมณ์ต่างๆที่ กระทบกระทั่งมาแต่ภายนอก มันก็เห็นได้ชัดเลย เป็นอย่างนั้น เห็นยังไงวะ อ้าวก็เห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่าง มีความเกิดขึ้นแล้วก็ย่อมมีดับไปเป็นธรรมดา สิ่งใดไม่เกิดสิ่งนั้นก็ไม่ดับ ถ้าสิ่งใดมีเกิดแล้วจะไม่ดับไม่มีเลยในโลกนี้ สิ่งที่ไม่มีเกิดมีดับก็คือพระนิพพาน เท่านั้นเอง เพราะพระนิพพานนี่ อยู่นอกเหตุเหนือผล เรียกว่าสิ้นสุดกันลงแล้วเรื่องเหตุเรื่องผล เนื่องจากว่า ละอาสวะกิเลสหมดสิ้นไปแล้ว เหตุนั้นจึงไม่ต้องมีเหตุผลอะไรในจิตใจ ของพระพุทธเจ้าและพระอรหันต์ทั้งหลาย เพราะความอยากท่านก็ละไปหมดแล้ว ความโกรธท่านก็ละหมดแล้วอย่างนี้นะ ความหลงสำคัญว่าขันธ์ห้าเป็นตัวเป็นตนท่านก็ละเสียแล้ว ท่านก็รู้ก็เห็นว่าขันธ์ห้าไม่ใช่ตัวตนอยู่ตลอดเวลา เป็นอย่างนี้นะ เขาเมื่อเห็นแจ้งในขันธ์ห้าตามเป็นจริงอยู่อย่างนี้แล้ว มันก็เห็นแจ้งสิ่งอื่นนอกขันธ์ห้านี้ออกไป ทั้งหมดเลยแหละวันนี้ เพราะว่ามันก็มีสภาวะเหมือนกันเนี่ย สิ่งภายนอกมันก็เป็นธาตุสี่ดินน้ำไฟลมเหมือนกัน ขันธ์ห้านี่ก็มีธาตุสี่ดินน้ำไฟลมนะ ต่างแต่ว่ามีจิต วิญญาณมาอาศัยอยู่เท่านั้นเองแตกต่างกันตรงนี้ ส่วนต้นไม้หินผากรวดทราย เหล่านี้นั้นไม่มีจิตวิญญาณอาศัยอยู่ แต่มันก็มีอยู่นั่นแหละ แต่มันเกิดเป็นตัวสัตว์ แต่จิตวิญญาณมันอาศัยอยู่วัตถุดาดๆอย่างนั้นไม่มี ถ้ามันอาศัยอยู่มันต้องเกิดเป็นตัวสัตว์ขึ้นมา อ่าเป็นอย่างนั้น เช่นมันอาศัยอยู่ในรูดินอย่างนี้นะ มันก็เกิดเป็นตัวสัตว์ขึ้นมาแล้ว มันจึงได้ไปอาศัยอยู่นั้น อันนี้ก็ให้พากันพิจารณาดูให้มันเห็น เมื่อมันเห็นอย่างนี้แล้วมันก็หายหลงนะ หายหลงสำคัญว่า ร่างกายนี่เป็นตัวตนของเราจริงจัง ความหลงมันก็ระงับไป ความรู้ว่าขันธ์ห้าไม่ใช่เราไม่ใช่เขามันก็ปรากฏอยู่ที่จิตนี้ ตลอดเวลาไป เมื่อความรู้ความเห็นตามเป็นจริงบังเกิดขึ้นอย่างนี้แล้ว บรรดากิเลสทั้งหลายที่มีอยู่ในใจราคะความกำหนัดยินดีมันก็เบาบางลง โทสะความโกรธความพยาบาทอะไรก็เบาลง โมหะความหลง ความไม่รู้จริงในธาตุสี่ขันธ์ห้ามันก็เบาลง อย่างนี้แหละ แล้วแล้ว ดวงจิตนั่นก็รู้เองรู้ว่ากิเลสอันนี้มันเบาลง จะให้คนอื่นรู้ให้ไม่ได้ เป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ย ให้พึ่งพากันเข้าใจ ศีลสมาธิปัญญานี่นะ มันเป็นคุณธรรม สัมพันธ์กันไปเลย พรากจากกันไม่ได้ ถ้าอย่างใดอย่างหนึ่งพรากออกไปแล้วก็อย่างหนึ่งก็เสื่อมไปเหมือนกันนะ อย่างว่าถ้าศีล ไม่มีแล้วอย่างนี้สมาธิก็ตั้งขึ้นไม่ได้ เพราะบุคคลไม่มีศีลแล้วก็ไปทำแต่บาปนี้ ไปเที่ยวฆ่าสัตว์เที่ยวลักทรัพย์ ไปเที่ยวประพฤติผิดในกาม กล่าวมุสาวาท ดื่มสุราเมรัยกัญชายาฝิ่นเฮโรอีน อย่างนี้นะ เมื่อไปทำชั่วอย่างนี้แล้ว มันก็นั่นแหละ มันก็มัวหมองไป มันไม่ผ่องใสแล้วจิตใจนั่นนะ มันเป็นอย่างนั้น เพราะเพราะว่าหลงสำคัญว่า ธาตุสี่ขันธ์ห้านี่เป็นตัวเป็นตนนั่นแหละสาเหตุที่มันจะไปทำบาป ต่างๆคนเรานะ ถ้ามันเห็นขันธ์ห้านี่ว่าไม่ใช่ตัวตนเราเขาแล้ว อ้าวจะใช้ขันธ์ห้านี้ไปทำบาปทำไม เมื่อขันธ์ห้านี้ไปทำบาปลงไปแล้ว จิตนั่นเป็นผู้เสวยผลแห่งบาปนั้น ฮะไม่ใช่ร่างกายมันเสวยอ่ะ ร่างกายมันก็แตกดับทำลายลงสู่พื้นดิน นี่เท่านั้นเองไม่มีอะไรอ่ะ จิตนั่นสิแบบนี้นะ บุญบาปพาไปแบบนี้ บุญบาปไม่ได้พาร่างกายนี้ไปเลย บุญบาปที่ทำก็พารักอาจิตใจนี้ไป บังเกิดในภพน้อยภพใหญ่ คราวใดบาปให้ผลก็เสวยทุกขเวทนา เดือดร้อนวุ่นวาย คราวใดบุญกุศลให้ผลก็เสวยความสุขความสบาย ร่าเริงบันเทิงใจ แต่ชีวิตของคน ธรรมดาสามัญเรานะก็เป็นอย่างนี้แหละ ที่ท่องเที่ยวไปในสงสารนี่นะ ลองสังเกตดูที่เราเกิดมาในชาตินี้ดูก็ได้ ในเมื่อเรายังไม่ได้มาปฏิบัติธรรม เราก็ปล่อยให้ความยินดียินร้ายความเสียใจเศร้าโศก อะไรครอบงำจิตใจในเสมอไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวก็ดีใจเดี๋ยวก็เสียใจเดี๋ยวก็เศร้าโศก เดี๋ยวก็โกรธ ก็เป็นอยู่อย่างนั้นนะ จิตใจเป็นปกติไม่ได้พลิกไปพลิกมาอยู่นั้น ไอ้ผู้ไม่ได้ปฏิบัติธรรมนะ จิตใจย่อมหมุนไปหมุนมาอยู่นั่นแหละ เพราะเมื่อใดผู้ใดมาปฏิบัติธรรม มารักษาศีลให้บริสุทธิ์ เสียแล้วมาเจริญสมาธิภาวนา เข้าไป บาปมันไม่มีนี่บัดนี้ ศีลมันกำจัดบาปออกไปแล้ว จิตใจยังเบิกบานผ่องแผ้ว เมื่อมันเบิกบานแล้วมันก็ต้องการความสงบแหละโน้มมันลงสู่ความสงบมันก็สงบลงได้ อืม เพราะว่าใจนี้เมื่อไม่มีบาปมารบกวนแล้วมันเยือกเย็น ตัณหามันก็ไม่มากมาย มันก็มีแต่ต้องการความสงบลูกเดียว ให้สังเกตดูจิตใจของใครของเรานะ มันเป็นอย่างนี้ไหม หรือว่ามันเดือดร้อนวุ่นวายอะไรต่ออะไรอยู่ ถ้ามันเดือดร้อนวุ่นวาย อยู่ด้วยความโกรธความเกลียดอะไรต่ออะไรอยู่เนี่ยแสดงว่า ศีลยังไม่บริสุทธิ์ ยังล่วงศีลอยู่ ยังล่วงศีลอยู่เป็นอย่างนั้นเรื่องมันนะ ฉะนั้นผู้ มุ่งหวังความสุขความสด บริสุทธิ์ผุดผ่องแก่ตัวเอง แล้วก็ต้องตั้งจิตอธิษฐาน สมทานศีลห้าประการนั้น กลับคืนมา ถ้าไม่ได้สมทานกับพระก็สมทานเอา โดยตนเองต่อหน้าพระพุทธรูปโต๊ะหมู่บูชาในบ้านในเรือนก็ ก็ได้ไม่ขัดข้องอะไรอะ รู้สึกตัวแล้วนะ ว่าเราจะไม่ทำบาปเช่นนั้นต่อไปอีกแล้ว เราจะเว้นให้เด็ดขาดไปเลยอย่างนี้นะ โดยความสัตย์ความจริงอันนี้ก็ขอให้ บาปโทษความชั่ว ที่ได้ลุ่มหลงทำมาแต่ก่อน ก็จงหมดไปสิ้นไปจากจิตใจของข้าพเจ้านี้ ก็อธิษฐานใจลงไปอย่างนี้แหละ นี่เรียกว่าเราเพียรละบาปออกจากจิตใจ เมื่อเราอธิษฐานใจนี่มันรู้สึกว่าใจจะปลอดโปร่งนะใจเบา นั่นแหละบาปมันระงับไป มันก็เบาขึ้นมา แล้วก็เพ่งความรู้สึกนั่นเข้าไป มันก็รวมลงรวมลงเท่านั้นเองนะ ในเมื่อมันไม่มีบาปมารบกวนแล้ว มีแต่บุญนั่นมีบุญนี่มีแต่ทำใจสงบ ให้เยือกเย็นไปเท่านั้นเองนะอืม เป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นอย่าพากันเกียจค้าน การภาวนานะ ไอ้ ผู้ใดยังทำ จิตให้เข้มแข็งยังไม่ได้ อย่างนี้ยังมีอ่อนแออยู่นี่ก็ มันก็เป็นธรรมดา ถึงคราวมัน อ่อนแอมันก็อ่อนแออ่อนแอไปเมื่อรู้ตัวว่า ตนยังอ่อนแออยู่นี่ก็พยายามเพ่งเข้าไป อดทนเข้าไปทำจิตให้เข้มแข็งเข้าไป อย่างนี้มันถึงสงบรวมลงได้นะจิตนะ ถ้าปล่อยมันอ่อนแออยู่นั่นนะไม่มีทางนะมันจะรวมลงได้ รวมลงไม่ได้ ถ้าเราฝ่าด่านนี้ไปได้แล้ว ใจรวมลงเป็นหนึ่งแล้วอืม นับก็นับว่าเบา ไปมากทีเดียวในการปฏิบัติธรรมนะ คล้ายๆกับว่า เราผ่านดงหนาป่าทึบมาแล้ว แล้วมาสู่ที่โล่งที่เตียนแบบนี้นะ มันก็สบาย นะเมื่อทำใจสงบลงได้แล้ว ไม่มีกังวลหน้ากังวลหลังอะไรเราก็สบายสิแบบนี้นะ นี่แหละให้พากัน อดกันทนภาคเพียรเพ่งพินิจลงไปอย่าไปท้อถอย ให้ใจมันสงบลงให้ได้ แล้วเราจะได้พบความสุข อันแท้จริง ดังแสดงมาขอจบลงเพียงเท่านี้